ครูตี๋ถ้าเป็นธุรกิจขายบ้านล่ะครับโครงการเล็กๆ 7-8 หลังโอเคขอบคุณเบนนี้มากๆครูตี๋จะบอกอย่างนี้แล้วกัน มันคือการสร้าง story อะไรบางอย่างมันไม่ใช่การเล่าอยู่ดีลอยๆขึ้นมาแต่เป็นลักษณะที่ว่า ลองนึกภาพดูนะ สร้างบ้านแทนที่เราจะบอกว่าฉันสร้างบ้านที่ดีที่สุด ฉันใช้อุปกรณ์วัสดุที่ดีที่สุด และทุกอย่างมันเลิศเลยนะฉันไม่โกงฉันทุกอย่างใส่ทุน ตรงเนี้ย ใครจะดูถามจริง แต่เปลี่ยนใหม่เป็น วิธีสร้างบ้านให้แข็งแรง วิธีสร้างโครงการให้แข็งแรงวิธีสร้างบ้านให้ไม่ถูกโกง วิธีสร้างบ้านให้สามารถอยู่ได้15ปีโดยไม่ต้องซ่อม3วิธีสร้างบ้านเสร็จภายใน2ปี ด้วยงบประมาณจุดๆๆเท่านี้ เราถ่ายขั้นตอน โอเคถ่ายขั้นตอนมันอาจจะทำซ้ำได้ยาก แต่เราอธิบายนั่งหน้าบ้านแล้วบ้านเราเพิ่งสร้างเสร็จข้างหลังโครงการเราก็อธิบายในตรงนี้ใส่ตรงนี้ใส่ขั้นตอน อธิบายเป็นคำพูดทั้งหมดอาจจะมีการใส่ภาพหรือใส่วิดีโอแบบว่าพวก ถ่ายช็อตไว้อย่างเงี้ยเอามาใส่ ได้ทั้งสิ้นแล้วใครที่เข้ามาดูนะหัวข้อที่ครูตี๋ตั้งเมื่อกี้ ก็เป็นคนที่เอ๊ะฉันจะสร้างบ้านเองว่ะ เอ้ยฉันจะซื้อบ้านโครงการแต่ฉันไม่มั่นใจเดี๋ยวขอดูหน่อยดิว่าโครงการบ้านสร้างไงวะ พอดูไปดูมามีโอกาสไหมที่คนที่อยู่แถวแถวที่เรามีโครงการเนี่ย จะเข้ามาดูเรา แล้วพอเขาเห็นโปรไฟล์ใน TikTok ในช่องทางอื่นของเราเนี่ยเฮ้ย แม่ง work ว่ะคนนี้มันติดตามแล้วไม่มีใครมาด่าเลยว่าโครงสร้างมันพังแล้วฉันรับประกันอะไรยังไงบ้างซึมซับมีโอกาสจะซื้อเราไหม มีโอกาสจะซื้อ และ ฟังให้ดีนอกจากมีโอกาสจะซื้อแล้วมีโอกาสที่ ผู้พัฒนาอสังหาใหญ่ๆบริษัทใหญ่ๆจะมาจ้างเราไปคุมงานและจัดการงานให้เขาไหมเมื่อเราดังแล้วเขาเห็นเรา แทนที่จะแข่งกับมันกูจ้างมันมาคุมงานเลยว่ะเอาเงินซื้อเวลาคนอื่น เราได้ประโยชน์ปะ ได้ผู้รับเหมาวิ่งเข้าหาเราไหมเข้าคนขายวัสดุอยากจะให้เราโฆษณาให้ไหมว่านู่นนี่นั่นติดตั้งไปในบ้านกระบุงกระเบื้องโถสุขภงสวน โอกาสวิ่งเข้าหาเพียบเลยนี่ไม่ใช่แค่เรื่องเกี่ยวกับขายคอร์สหรือขายความรู้อย่างเดียวนะหรือขายแค่บ้านอย่างเดียวโอกาสอื่นๆมันจะมามีเพียบครูตี๋ให้ตรงนี้นะ อย่าปิดกั้นช่องทางที่จักรวาลนี้มันจะส่งให้เพิ่มไม่ใช่แบบกูจะขายบ้านแล้วกูจะทำคอนเทนต์ขายบ้านเท่านั้นถ้าไม่ใช่เกี่ยวกับขายบ้านกูจะไม่รับโอกาสนี้เลย รับโอกาสอื่นบ้างบางทีมันรวยกว่านั้น อาชีพหนึ่งมันเป็นแค่เครื่องมือ และถ้ามันมีโอกาสใหม่ที่มันจะทำให้เรารวยและไปถึงเป้าหมายความฝันที่เราต้องการจะไป เราก็ไปตรงนั้นเราตั้งเป้าแค่ว่า ฉันจะเป็นผู้ ที่จะทำให้ผู้คนเนี่ย มีที่อยู่อาศัยที่ดีทนทานและพึงพอใจในแบบของเขากูไม่คุยเรื่องราคาไหมไม่ใช่ราคาที่ดีที่สุดนะแต่คุ้มค่าที่สุดสำหรับเขา เขารู้สึกสบายใจฉันเป็นผู้จัดหาผู้สร้างและผู้เนรมิต ที่อยู่อาศัยให้กับผู้คนที่เขาอยู่แล้วเขาจะสามารถสร้างครอบครัวลูกเขาอยู่ปลอดภัยเมียเขาอยู่ปลอดภัยเขารู้สึกโอเค กับสังคมแล้วก็ กับ โครงสร้างที่ฉันสร้างขึ้นมาแล้วตกแต่ง interior เข้ามา คิดแบบนี้แล้วเราจะไม่ได้แบบกูจะต้องขายบ้านอย่างเดียวหรือกูจะต้องขายคอร์สอย่างเดียวหรือกูจะต้องรับเหมาอย่างเดียวไม่ใช่โอ้ยโอกาสนี้มาทำเฮ้ยกูจะตั้งใจทำให้เต็มที่ในเมื่อกูตั้งใจทำเต็มที่แล้วกูมีชื่อเสียง กูชาร์จราคาเท่านี้อ๋อมึงไม่จ้างไม่เป็นไรไม่เป็นไรเจ้าถัดไปจะจ้างกูในราคานี้อยู่ดีแล้วมึงไม่จ้างใช่ปะครั้งถัดไปมากูชาร์จเพิ่ม 20% ข้อหาปฏิเสธกูตั้งแต่แรก แล้วจะไม่มีใครหน้าไหนกล้าปฏิเสธกูอีกเลยกูทำการตลาดแบบนี้จบคลิปนี้เท่านี้